กัน
มาเย็นได้ใจอยู่
บายบาย
ไปนอนบ่ฮู้
บายบาย บายบายจีน่าสิเมื่อแล้ว
ว่าแล้วไหม นี่
ไปนะแม่พอไปเลย
นี่คือทอดอายอยู่
อ้ายกับบ่บายบายเฮ้ย อือ บ่เว้านำจากมาบายบายกะ
เอาใส่ยา
เพิ่นบ่มีเพิ่นบ่มีอารมณ์สิเว้านำ
จ้าจ้า
โอ้
จีน่า
ใส่ยาเก็บไปเลย
สวัสดีค่ะ เอา คือเป็นแนวนั้น
มาเท้ายุดพอเลยเอาแต่สวิตช์น้ำลงเอาแต่สวิตช์น้ำลงก็ได้
สวัสดีค่ะ โอ้ยว่าวกับว่าวน้ำมันไงอันนี้ อ้าวคุณพ่อบ้านซักผ้าไปนะคะ
หายากมาก
ซักผ้าไปค่ะ ไม่ซักก็ไม่ได้ใส่ ผูจะเอียง วันนี้เราจะมาแกงหวายนะคะพี่น้องแกงหวายใส่ไก่
งานก็มีหลายอยู่งานน่ะมีให้เลือกหลายหม่องอยู่
แกงหวายใส่ไก่ค่ะ เดี๋ยวนี้ล้างจอนไปนะคะ อันสีนึ่งข้าวก่อนค่ะ
ล้างสวยล้างบนล้างของเรานี่มีดำว่ะ
ตอนเครื่องเนาะตอนนี้ว่า
โอ้ยยาวโคตรเออช่องอะไรกันค่ะ
โอ้ยแย่แต่ว่า แย่ก็เอาไปเครียด
ถ้าเธอบ่มักคมเธอก็ต้มแต่น้ำไว้นะถิ่มก่อนมันจะบ่คมแห้งคือกูอ่อนไปขายนะ
อยู่กับสิ่งนั้นนั่นแหละ
ต้ม ต้มใส่น้ำมันนี่เข้าเข้ากันก็ได้แล้วจะเย็นน้ำมันถิ่ม
จะได้มาคมอยู่นะคะ
มันก็จังบ่คมแห้งกันละคมแล้วน้ำเริ่มเติมนะ
ต้มต้มเย็นน้ำก่อน
ออมที่เปื่อยลงไปจังไปตะกิน
เอาไว้แซ่บๆค่ะเอาไว้แซ่บๆโดนแล้วไม่ได้กิน ปี๊บอะไร อืม เก็บปวดโค
ว่าสิซื้อพริกเป็นทะลืมแล้วเขาบ่ใส่อีดำแล้วเขาไปซื้อกันจะรอด เพราะว่าบางมื้อที่เราบ่ได้ซื้อ
เดี๋ยวเขาไปซื้อ
แบ่งเงินไปเก้าบาทนะเขาไปซื้ออันพริกเป็นเฮือนจะรอดในทงนึงทงละเช้าเอาทงนึง ไม่แม่นกว่า มือน่ะมีแล้วตัวก็หอมไป คันบ่เห็นในหันละน้ำไปซื้อตลาดเด้อร้อย เอาพริกเป็ดน้ำท่านบ่เห็นในเฮือนแล้วนะน้ำไปซื้อที่ตลาด
ตลาดน้อยตลาดน้อย ล็อกกี้เมื่อแล้ว
เขาให้จิมาป้าไว้
เมื่อนี้ เมื่อนี้เขาบ่รับฝาก
ไม่รับอีกแล้วให้ไปฝากเจ้าคนแต่ก็เอาไปน้ำคันบ่ได้มีแนวขายหลายก็ว่าเอาลูกไปน้ำ
ฝากไว้ เราบ่ได้ไปใส่กันแล้ววะ
เขาบ่ได้ไปใช้ดอกตะคนน่ะ มันก็ติดเขาพร้อม
ไปใส่ก็ได้อยู่ดอกปีหน้า
อุ้ยเราไปอินเดียเด้
ฮะ
ไปอินเดียเลย
โอ้
เมื่อคืนในแพ็คของคนก็โทรมาว่า อนุโมทนาบุญน้ำเล่าว่ะ
มาพริกเป็นบ่
ไม่ขึ้นเงินมื้อนี้บ่
อันนี้
ฮอดอินเดียพุ่น
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์ไปฮอดก่อนเออบอกพริกเป็นทงนึง
เอออาจารย์จะไปเหรอ
อาจารย์เพิ่นไปฮอดก่อนแล้ว
โอ้
บุญหลาย
ไปอินตราเดีย
หลายคนเติบแล้วไปมันคือมันคือเมทัลบิ้งมันมันนี่ว่าแกงเพิ่นนั่นแหละ
ใส่ไก่สักครึ่งตัวพอ ใส่แค่ครึ่ง ไม่ใส่เยอะ ใส่พอมัน
เครื่องใน
มัน
ใส่แล้ว
ไอ้ยา โยเกนวะ
แกงแซ่บ มือบุญห้วย
บุญห้วย
หลายที่อีกแล้วจัง ตัวได้ที่โจกมาใส่เอ็นกับตัวเก่าตัวใหม่จ้ะ มันจะได้นำจังเอาไข่งุ้มไปทั้งไว้ รวมนะ มันจะได้นำ
วุ่นวายสหายเนี่ยนะคะมือบุญ
ตัวยังหมดแล้ว
ย่านางนะคะย่านางนะคะ ใส่ข้าวเบื่อนะคะ ใส่ย่านางให้มันน้ำเขียวๆเราจะใส่ตำกับข้าวเบื่อนะคะเหมือนเฮ็ดแกงหน่อไม้นั่นแหละ ห่อไว้อีก ห่อไว้แล้วก็แช่ตู้ไว้นะคะ ห่อละสามบาทเลยนะคะเนี่ย ก็จะมาต้มหวายกันนะคะ ต้มแล้วก็เย็นน้ำออกก่อนพี่น้องมันจะบกขมแห้ง มันจะได้ไม่ขมมา ต้มเย็นน้ำออกกัน มากินฝีมือยัง ลิซี่ ความออกกันใหญ่กว่าจ้าพี่น้องหลังจากที่ต้มก็เย็นน้ำ เราก็จะมาแกงนะคะ ให้น้ำเดือดก่อนแล้วค่อยเอาไก่เซย อ้าว มันก็ไม่พอดี เกานี่แหละ จุดเลย ใส่ไก่ลงไปก่อนไก่ไก่ไก่บ้านเดี๋ยวจะใส่ไปเครื่องโต๊ะเลย ใส่ไปเครื่องตัว กินแค่สองคนนะคะสองคนสามคนทั้งพ่อใหญ่ขัน กินในผักติ้ว ต้มเราก็ใส่ผักติ้วเก็บมาตั้งแต่ ไปย่างปลากับตุยตุย ผัดไก่มันก็จะมี เบื่อ โอ้ฝดบวเลย บัวบัวแล้วปรุงรสได้ ใส่ข้าวเบียร์ก่อนนะคะ ข้าวเบียร์ที่ตำไว้แล้ว เทลง มาสิเกตขุ่นๆกับบ่ขุ่นนะคะ เป็นน้ำจวงหลวง แยกแล้วก็เสร็จเด็กหวดเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ใส่ปลาเด็กตอนปลาเด็กหายนะคะ ใส่ซองทับพีก่อน เดี๋ยวมัน จะเค็ม บนว่าฮะจังตืมนะคะ ผงนัว ใส่ยั่วๆลงไปใส่หน่อยเสบหน่อยใส่หลายหมอยลนนะคะ มันจืดข้าวเบียร์ค่ะ คอยซิม หอมไหมคะหอมไหมคะ สุดท้ายแล้วก็ใส่แผักผักอีตูลงไป ไปแย่งของใส่ละใส่ผักอีตูแล้วก็หอมพอ อืมหอมผักนางตู่จังเลย คนกันนะคะกระเบือมันสิก่อนป่น แกงหวายใส่ไก่บ้านสูตรฝีมือลิซซี่แซ่บแท้แน่นอนค่ะ ค่อยมากิน นำกันเพื่อใส่บอแหนมนะคะนะ คือเธอใส่มันบ่มันบ่เที่ยงไง มันก็เลยหัวสั่นหัวคอน เพราะบ้านลีโอก็ซักผ้าไปค่ะ
คือสิใส่บ่เที่ยงข้อยก็ใส่เที่ยงแล้ว
มีมันบ่นั่นเด้ มันก็สิเป็นนั่นนั่นแหละ
มันเกี่ยววะ มันเกี่ยวอะ
คันมันบ่เที่ยงมันเอียงข้างนึงแล้วมันก็สิสั่นแบบนั้นแหละ เสร็จตั้งโดนแล้วค่ะ แต่กว่าจะได้กินนะคะ แกงอ่อมหวาย ฝีมือลิซซี่นะคะ แต่กว่าจะกินได้กินค่ะรอดเท้าลิโอปั่นเครื่องนะคะสักผ้า จนดึกดื่นแล้วตอนนี้ กินแกงหวายน้ำกันนะพี่น้องเอ้ย เท้าลิโอ เท้าลิโอบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่า แต่จะได้ได้กินฝีมือ ภรรยาวันนี้ <laughs> แซ่บแน่นอนพี่น้องไอ้มากินข้าวน้ำกันเลยค่ะ เซิร์นค่ะ เซิร์นรับประทานนะนั่งกินอยู่ในเลยพี่น้องเอ้ย น้ำยังไม่ได้อาบจ้า อ่ะ ซีมเบิงดู
สบายดีอีกรอบ
ซีมเบิงดูผู้บ่เคยกินแกงหวาย
ก็บ่เคยกิน
ก็ไม่ขมมากนะคะเพราะว่า เขาต้มเย็นน้ำออกก่อนนะพี่น้อง มันก็คือแกงหน่อไม้นั่นแหละเธอ แกงหน่อไม้ที่แบบว่าเขาแกงขมๆอ่ะ
อืม
กินโลดถ้ากินยังน่ะกินโลด
อืม
มันคือหู้ไง
ต้องบ่กินเฮาก็บ่กินแต่ว่า
อืมเขามากินกินเขากับกล้วยไม่เชี่ยวน่ะ มากล้วยเอามาเป็นเดือนพี่น้องเอ้ยเขาก็สิ
กล้วยไม่เชียว
มันก็ได้ชุกดีดอก ขั้นกินเอา
ไม่เชียว ไม่เชียวก็ดีดีพุ่น มะกล้วย
ตอนนี้มันมาปวดข้างเดียว กินยาแล้วก็นอนครับวันนี้ อืมน้ำพักนี่ก็บ่เคยกินกับซี่มึงดู
อยู่ดีๆก็ปวดหัว <laughs> ไม่ใช่ว่าจะไม่หลับไม่นอนนะ หลับนอนเต็มที่อะไรก็ยังปวดหัวงงวะ
มันบ่ได้ปวดมาเป็นเดือนแล้ว มันก็สิปวด
สงสัยยาไม่ถึง ต้องให้ยาใหม่
หรือว่าอยากเปลี่ยนยา
<laughs> อันนี้เขาเรียกว่าโรคแบบว่า โรคสำออยอะนะ
โรคบ่พอยาเหรอ
โรคโรคสำออยยาอย่างนี้ใช่ไหมยามันไม่ถึงไง มันก็เลยแบบว่า
มันโทษยา
<laughs> ต้องให้หมอต้องต้องให้หมอเอ่อจัดยาให้ใหม่
ไม่เอา พอยาแล้ว
เธอต้องกินยาใหม่
เปลี่ยนยาไปเลย
อืม ต้องให้ยานางใหม่หายเลยแหละ
ฉีดยาไม่พอ มันเป็นยังไงล่ะ ไม่เคยกินมันเป็นยังไง
อืมก็ ก็ ก็ก็จะตอบยังไงดีวะ
แซ่บก็บอกว่าแซ่บ เพื่อสิตัก
ก็เหมือนกินแกงหน่อไม้นั่นแหละ
แต่มันก็จะออกขมๆอย่างเงี้ย มันจะได้กินผักอีตู ออกแกงหน่อไม้ฮะบริษัทผักอีตู
แต่ว่าหวายมันจะขมเนาะ
ขมหวาย ขันหวายหน่อยให้ขมกว่านี้
ขมมากเลยนะ หัวหอยว่าขมแล้วยังแบบ มาเจออันนี้แบบ
หัวหอยมันจะขมเนี่ย
ขมมากอ่ะขมกว่าหอยอ่ะอ่ะ เหมือน อะไรวะ เครือหยังนะที่เขาใส่แบบ
เขือข้าวห่อ
เหมือนเครือเขาห่อเลยอะ ตอนแบบ แบบว่าเขาเขาเอาป้ายใส่ ตอนให้ลูกกินนะสมัยเห็นเพื่อนไปกันเนาะเออให้ลูกยานุ่มแล้วก็ป้ายใส่อย่างสิเขาก็ยังเคย
นอกยานมนะ
เคยเคยโดนโดนแม่ป้ายแต่สมัยก่อนแม่ว่า
บัดกินอัน เนื้อก็คือมักแจ่วเพียขมๆซะคือบ่เห็นตีว่าขม
เนาะ
ขมตัวใดก็บ่พอค่ะว่า
มันก็ต่างกันเนาะ
คนเฮานี่ก็ได้
เนื้อซอยจุแบบนี้มันก็ต้องขมแม่นวะ
อันนั้นแห้งแล้วขมกับขมขี้ อันนี้ขมหวาย กินแค่สองคนนะภรรยาคานกินแหละพี่น้องเลย เดี๋ยวนี้กินน้ำบ่ได้ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีลูก
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้กิน
ถ้ามีลูกโดดหรือว่าเผ็ดนี่แซ่บกว่านี้อีกนะ
อืม
ว่า
ไอ้สิบอก เพชรเธอนะ คันปรุงอัน เฟอกันใส่บักพริกนะโพดโพจนน้ำแดงจึ้งครึ่ง
ข่อยก็มีเชียวยืนท้องกินหมักกระทินหลาย มีเชียวกินแล้วก็ต้นแตกต้นแตนอุ้ย
แต่ที่ในต้นเหรอ
อืม ข่อยก็คือกันแล้ว พี่นาคือบ่ตดว่ะ
ปีหน้าเขาบรับฝากแล้วมั้งนี่ เอาคือปักซองแล้วพี่น้องคือไปฝากน้ำหน้าเพิ่น
แล้ว สิมาฝากน้ำไผไปต่อไป
ฝากน้ำเธอไง เธอสิรับบ่ จะเอากุ้มมือบ่
<laughs>
ฉันจะกินข้าวกันนั่งตักอยู่หันขี้ข้ออยู่หันบ่ให้กิน
ข่อยแบบว่า ข่อยก็อยากลบน้อยหนึ่งอยู่เลย <laughs>
อยู่รบนั่งอยู่ กับมาเห็นนั่งเลยก็คิดฮอด
นั่งแบบว่า นั่งมักเล่น เล่นแบบ
เล่นแบบบ่ให้หยุดเลย
เล่นแบบบ่ให้เราหยุดนั่นน่ะ ขนาดเราบอกว่าเราเฒ่าแล้ว เราเฒ่าแล้วเราเล่นเราแล่นนำบ่ไหวเราเฒ่า เพิ่นก็ยังแบบไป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  <laughs> ขนาดขนาดเราเราบอกแล้วนะแบบเราเมื่อยจั่งซี้เนาะ
เมื่อยก็บ่ให้เมื่อย
เพิ่นก็ยังแบบเมื่อยก็บ่ให้เมื่อยอะนะ เล่นแบบเมื่อยก็บ่ต้องเมื่อยจั่งซี้อืม
ขมอร่อยดี
เอฟที่บอกว่า
ว่าอะไร
เจ๊เจี๊ยบก็ได้เยอะ บอกให้เจ๊เจี๊ยบซื้อวิตามินซีบำรุงหน่อย จะบอกยังไง <laughs> เอฟซีบอกว่าให้ กลัวไม่ได้กลัวเจ๊เจี๊ยบ จะไม่ได้เล่นปีใหม่ด้วยกันกับเพื่อนๆ <laughs> จะบอกยังไง
ไปคอมเมนต์บอกนางเอาเองด้วยค่ะ
<laughs> ไปคอมเมนต์ไปคอมเมนต์ช่องนางเลย ช่องและสาวเลย
ไปบอกนางเลยค่ะ
อืม ทำไมจะอยู่เล่นไม่ได้ผัวเดือนหกก็จะได้อยู่แล้ว
อืมนางจะเอาเดือนสิบสอง
อาจไม่แน่นะเจ๊เจี๊ยบอาจจะเอาก่อนเดือนหก เดือนอะไรเอาเดือนสิบเอ็ดสิบสองเหรอ
อ๋อเดือนสิบสองเลยเอา รู้สึกว่าคลิปจะยาวเกินไปแล้วแหละพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวติดตามมื้ออื่นก็แล้วกันนะคะ มีเอ่ยเพิ่นบอกว่า คลิปหน้าให้เป็นย่ายว่าซั่น เป็นย่ายไปนั่งอัพมากัน สามยายยายเจี๊ยบยายตุ้ยตุ้ยยายสี นั่งเมาม้อยกัน ด่ากัน แต่ว่า สิให้เจ๊เจี๊ยบเป็นคนด่า นางสีสิอยู่ได้บ่ครับบ่ให้ตอบโต้
ข่อยสิเป็นข่อยสิเป็นพ่อใหญ่นางฟังข้างๆ
นี่นางหัวนั่นเหรอ
อืม
นางหัวเขาด่ากันนั่นเหรอ
ข่อยสิข่อยสิเป็นกองเชียร์
ยุเหรอเป็นเชียร์ทางไหน
อืม ข่อยสิเป็นกองเชียร์เหรอวะ
เราก็ต้องเชียร์เมียสิ จะไปเชียร์นางเท่าเหรอ
ให้ ให้ลิซซี่เป็น
เป็นพี่ซัง
เอ่ออะไรวะ เป็นนางเอกบ่คือหรอก
ทำไมเนี่ย
ให้เจ๊เจี๊ยบเป็นนางร้ายแม่ ต้องให้ลิซซี่เป็นเป็นนางร้าย
เป็นนางร้าย เดี๋ยวเจ๊เจี๊ยบเป็นนางเอกนี่นะ
เจ๊เจี๊ยบเหรอก็นางร้ายกับนางร้ายไงปะทะกัน
ผมนึกว่าจะให้นางเฒ่าเป็นนางเอก
ให้ ให้เมเซียเป็นนางเอก
อ๋อ นางเอกคอยกัดนางร้ายอันนั้นก็ได้
อืม
โอเคแบบพี่น้องที่ติดตามมืออื่นกันแล้วกัน เดี๋ยวก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วก็ขอบ
ขอบคุณครับ
คุณเอื่อยนะคะ ที่ฝากเงินมาให้ มีทั้งยานียายเจี๊ยบ ลีโอ จีน่าเจสีนะคะ มีน้องเหมยด้วยนะคะ มืออื่น จังสีเอาเงินไปให้นะคะ ขอบคุณเอื่อยเป็นหลายๆค่ะขอบคุณพี่นิ้งนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ติดตามมืออื่นนะคะ